สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับครับ สวัสดีนะครับลุหารนะครับที่นี่คือสวนน้ำแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมหวาโสดพาเที่ยวนะครับ หรือว่าหวาโสดธรรมดาครับ จัดทุกสถานที่ไม่ว่าตรงไหนครับที่ไปถึงนะครับที่ไปถึงนะครับ วันนี้ถือโอกาสที่ มาหลายครั้งแล้วครับ ครั้งนี้ก็ได้ได้ถ่ายทำครับครั้งนี้ครั้งอื่นๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยถ่ายทำครับที่นี่ครับ ผมหวาโสดกรมกระหลวงครับหวาโสดธรรมดาหรือหวาโสดพาเที่ยวนะครับจัดทุกสถานที่กับผมครับ
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله. ألف صلاة الله على زين الوجود من سكن طيبة وخيم في زارود. ألف صلاة الله على زين.